ล่าทองพิศวง อาถรรพ์ป่าใหญ่กินคน ตอนที่หนึ่ง กลางลำธารที่น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวป่า ในป่าเขาที่เขียวขจี อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่า และของที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมากมาย ในขณะนี้มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังแบกสัมภาระพร้อมกับถืออาวุธปืน เดินตามลำน้ำแสวงหาความตื่นเต้นกลางป่าไผ่ กาย นัด คำเผย และผานมืด ในตอนนี้กำลังมองหาร่องรอยของวัวแดง เพื่อล่าเอาเขาและหนังของมันไปสตาฟโชว์ ขึ้นไปให้สุดลำธารนี้ ด้านบนขุนน้ำ มีโป่งขนาดเล็กอยู่ไกลๆกันหลายโป่ง ดินโป่งนั้นเค็มกำลังดี พวกกระทิง วัวแดง ควายป่า มันมักชอบลงมากิน เดินอีกสักครึ่งชั่วโมงก็คงจะถึงครับ พรานมืดแจ้งเส้นทางการล่าให้พวกคณะล่าสัตว์ทราบ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง ทั้งสี่คนก็ขึ้นมาถึงบริเวณที่พรานมืดว่า พอมาถึงพรานมืดก็พาทั้งสามคน เดินย่องดูตามโป่งเหล่านั้น เพื่อจะเจอกระทิงและวัวแดงกำลังกินโป่ง ก็จะได้จัดการซะ เดินสำรวจไปถึงสามโป่ง ก็ไม่พบสัตว์ใหญ่สักตัวเดียว พรานมืดจึงเดินไปยังจุดที่สี่ พอเข้าไปใกล้ ทั้งสี่คนก็ต้องตกใจ เพราะจู่ๆก็มีกระทิงวิ่งผ่านหน้าพวกตนไปอย่างรวดเร็ว จนยกปืนขึ้นเล็งไม่ทัน เสียดายว่ะ ไม่ทันประทับปืนเลย ตัวเคืองซะด้วย คุณนัทพึมพำขึ้นมาด้วยความเสียดาย จะทำยังไงได้ล่ะ ก็มันไม่ทันยิง เราลงไปดูโป่งข้างล่างนี้กันเถอะ เผื่อมีรอยสัตว์ลงเยอะ จะได้ทำห้างนั่งกัน งั้นรีบลงไปเถอะครับ พรานมืดเสริมขึ้นมาเบาๆ ไม่นาน ทั้งสี่คนก็ลงมาถึงโป่งที่สี่ ปรากฏว่าบริเวณโป่งเต็มไปด้วยรอยกระทิงนับสิบ ทำเอากายและนัด ผู้ว่าจ้างพรานมืด ต่างตื่นเต้น พูดได้ว่าพวกมันเพิ่งพากันไปก่อนหน้านี้ และตัวที่ทั้งสี่เจอ คงจะกำลังตามฝูงไป แต่ดันมาเจอกลิ่นของคนทั้งสี่ มันจึงตกใจในกลิ่นแปลกปลอม วิ่งป่าแตกออกไป บริเวณของโป่งนี้เต็มไปด้วยมูลของมันอยู่ไปทั่ว ทั้งมูลเก่าและใหม่ แสดงว่าพวกมันต้องมากันบ่อย ในระหว่างที่กำลังตรวจสอบพื้นที่ และร่องรอยของกระทิงอยู่นั้น คำเผยก็เกิดลื่นล้มถลายลงไป เท้าไปโดนใส่มูลของกระทิงที่ยังสดใหม่ บ้าเอ้ยดันล้มมาโดนขี้กระทิงสดๆจะสวยอะไรแบบนี้ คำเผยพูดไปก็ทำหน้าเยเกไป ทันใดนั้นที่คำเผยกำลังจะลุกขึ้นเพื่อจะลงไปล้างเท้าที่โป่ง ซึ่งพอมีน้ำไหลซึมอยู่ลินๆ ผ่านมืดกับเห็นอะไรบางอย่างในมูลที่ถูกเหยียบแตกเป็นก้อนแข็งๆคล้ายก้อนหิน ด้วยความสงสัยจึงเอาไม้ไปเขี่ยดู นี่มันทองคำมันมาอยู่ในกองขี้กระทิงได้ยังไงแถมมีถึงสองก้อน ทุกคนต่างได้ยินจึงรีบเข้ามาดูอย่างสนใจ ผมว่าเอาไปล้างน้ำดูก่อนจะได้เห็นชัดขึ้น กายได้เสนอให้นำไปล้างน้ำ จะได้พินิจดูให้ชัดเจน ผ่านมืดได้เอาก้อนที่สงสัยว่าเป็นทองคำนั้นไปล้างน้ำที่ซึมอยู่ในโป่งทันที ไม่นานท่าทางดีอกดีใจของผานมืดก็แสดงออกมาก่อนจะตะโกนลั่นโป่ง ทองทองทองคำจริงๆด้วยถ้าเอาไปขายจะต้องพอมีเงินเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายเล่าเรียนให้ไอ้หนูตอนโตแน่ๆ ผานมืดพูดขึ้นด้วยความดีใจ ว่าแต่ทองคำมันมาอยู่ในมูลกระทิงได้ยังไงผมไม่เข้าใจเลยผาน นัดถามขึ้นด้วยความสงสัย เรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สมัยก่อนผมเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าตามลำธารในป่าแถวนี้มันมีสายแหล่ทองคำไหลฝังอยู่ใต้ดินเวลาฝนตกหนักน้ำกัดเซาะพัดพาก้อนทองเล็กๆหลุดออกมาสัตว์ป่าที่มากินโป่งอาจกลืนเอาเข้าไปกินดินเค็มโดยไม่รู้ตัว แล้วมันก็ผ่านท้องออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผ่านมืดพูดพางหันไปมองก้อนทองที่เปล่งประกายแวววาวในมือ ถ้าเจอทองก้อนขนาดนี้ได้แสดงว่าต้องตกตะกอนจากสายแร่มานานมากและอาจเป็นไปได้ว่ามีแหล่งที่สายแร่ทองคำนี้มารวมกันเป็นจุดใหญ่เพราะปกติแล้วการเจอทองตามป่าและแม่น้ำจะเป็นสายแร่เล็กๆมากกว่าอย่างที่ชาวบ้านหลายๆที่ร่อนกันตามแม่น้ำ ซึ่งกว่าจะเจอก็แทบลากเลือดกันเลย ไม่แน่ว่าตรงที่ทองเหล่านี้อยู่อาจไม่ใช่แถวนี้อาจจะเป็นโป่งที่มีขนาดใหญ่ก็ได้ เพราะโป่งขนาดใหญ่เหล่านี้มักถูกช้างควายป่ากระทิงพวกสัตว์ใหญ่ทั้งหลายลงไปขุดคุ้ยใช้เขาใช้งาแทงดินกิน จนหน้าดินถูกเปิดกว้างทำให้พวกทองที่สะสมอยู่บริเวณนั้นหลุดออกมา กายสันนิษฐานขึ้นมาอย่างมีเหตุผล นัดที่ได้ฟังเพื่อนของตนพูดมาแบบนี้ก็เกิดความคิดอยากจะไปลองค้นหาดู โดยเจาะจงไปตามโป่งใหญ่ๆเราลองไปหาดูตามโป่งใหญ่กันดีไหม หากเจอทองที่ก้อนใหญ่กว่านี้หรือมีจำนวนมากกว่านี้พวกเราจะได้เป็นพ่อค้าทองเลยนะโว้ย ดีกว่าจะเป็นพ่อค้าข้าวโพดแบบนี้เยอะ นัดเสนอให้ตามหาทองด้วยท่าทีที่จริงจังเป็นอย่างมาก กายที่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ก็ไม่อยากขัดใจเพื่อน จึงเอออตามไป นัดได้ชวนเดินทางออกจากป่าเพื่อไปเตรียมของสัมภาระและเอาคนมาเพิ่ม แล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่ หลังจากตกลงกันเรียบร้อย ผานมืดจึงพาทั้งสามคนเดินทางออกจากป่า เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงทั้งสี่ก็กลับมาถึงบ้านวังสมอ กาย นัด และคำเผยได้รีบออกเดินทางกลับเพื่อไปจัดการหาคนมาเพิ่มและเตรียมเสบียงอาหารของใช้จำเป็นยารักษาโรคสำหรับการเอาชีวิตรอดในป่าหลายๆวัน ส่วนพานมืดนั้นแม้จะดีใจที่พบทองแต่ในใจลึกๆกลับมีเงาแห่งความกังวล เพราะเขาจำได้ว่าผู้เฒ่าในหมู่บ้านเคยเล่าเรื่องโป่งใหญ่กินคนที่มักล่อลวงคนไปตายเป็นตัวตายตัวแทน และสถานที่แบบนี้มักซ่อนสิ่งล้ำค่าไว้ การพบเจอทองครั้งนี้จะเกี่ยวกันกับโป่งใหญ่ที่พานรุ่นเก่าๆเคยเล่ากันไว้หรือเปล่า ค่ำคืนที่พานมืดเฝ้ารอกายและนัดกลับมา พานมืดเกิดอาการนอนไม่หลับ เสียงหลีดลิงเลไลร้องละงมแต่กลับยิ่งทำให้พานมืดกระสับกระส่ายลุกขึ้นมาเอาทองคำสองก้อนนั้นมานั่งดู เช้ามืดกายกับนัดได้พาคนของตนที่เพิ่มมาอีกสี่คน เดินทางกลับมายังบ้านวังสมอเมื่อมาถึงก็วางแผนการเดินทางกับพานมืดอยู่พักหนึ่ง ก่อนพานมืดจะบอกให้ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทาง ขบวนใหม่ทั้งหมดแปดคนได้ออกเดินทางกลับเข้าป่าอีกครั้ง ข่าวนี้เป้าหมายไม่ใช่การล่าสัตว์หากแต่เป็นการล่าทอง เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงผานมืดได้พาทีมล่าทองมาถึงโป่งที่เจอก้อนทองในมูลกระทิง และได้มุ่งหน้าเดินทางต่อตามทางด่านสัตว์โดยเลือกด่านที่มีรอยสัตว์ใหญ่ใช้มากที่สุด เมื่อเข้าไปลึกกว่าเดิมทางเริ่มคดเขียวและรกทึบขึ้นเรื่อยๆ เสียงสัตว์ป่าที่เคยคุ้นกับเงียบหายบางช่วงมีเพียงเสียงลมหวีดหวิวลอดใบไม้เสมือนป่าทั้งป่ากำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ถ้ามัวแต่เดินหาแบบไม่มีจุดหมายแบบนี้พวกเราคงต้องเสียเที่ยวกันแล้วละฉันว่าต้องกำหนดจุดกันแล้วละพยายามหาจุดที่เป็นโป่งหนองน้ำหรือพวกป่าหินผาแล้วสำรวจดูให้ทีๆหน่อย นัดได้เสนอแผนการออกไป คนในทีมไม่มีใครคัดค้าน นัดจึงให้ผ่านมืดพาไปที่ที่มีลักษณะอย่างว่าการเดินทางเสาะหาที่มาของทองในป่าที่ชาวบ้านวังสมอเรียกกันว่า ป่าดอยผาเมยนี้ยังไม่พบเจอจุดที่ดูแล้วมีทีท่าว่าจะมีทองเลยทำให้นัดผู้เป็นคนต้นคิดค้นหาทองเริ่มมีอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมา ไปมาหลายจุดแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอสายแร่ทองเลย อย่าบอกนะว่าครั้งนี้จะต้องเหนื่อยฟรี นัดบ่นพึมพำขึ้นมาด้วยสีหน้าที่ไม่พึงประสงค์ กายที่เห็นเพื่อนของตนอารมณ์ฉุนเฉียวจึงได้พูดจาปลอบประโลมออกไป ใจเย็นๆไอ้นัดของล้ำค่านะมันไม่ได้เจอกันง่ายๆหรอกจะหายากก็ไม่แปลกอะไรเลยเพราะมันคือทองคำไม่ใช่ก้อนหินอีกอย่างถึงแม้เราจะไม่ได้ทองเราก็หาล่าสัตว์ใหญ่เอาเนื้อมากินกันเก็บเขาและหนังของมันกลับไปก็ไม่เสียหาย ถือว่าเป็นการมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวอย่าคิดมากว่าตอนนี้เรามาคิดกันดีกว่าว่าจะไปทางไหนกันต่อ ทันใดที่กายพูดจบผานมืดก็พูดขึ้นมา มีอยู่หนึ่งที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นแหล่งที่มาของทองนั้น ผานมืดพูดออกมาอย่างไม่ค่อยจะเต็มใจบอกสักเท่าใด ที่ไหนละผาน กายถามขึ้นด้วยความสงสัย ที่นั่นเรียกกันว่าโป่งใหญ่เป็นโป่งที่มีความกว้างขวางและน้ำที่ซึมออกมาจากดินที่นั่นจะมีขี้ตะไคร้สีเหลืองทอง เป็นไปได้ว่าที่นั่นอาจจะเป็นแหล่งสายแหล่ทองคำแต่ว่าไม่ค่อยมีคนอยากไปกันสักเท่าใด ถึงสัตว์ป่าจะชุมแต่พวกผีป่ารวมถึงผีหาตายโหงก็ชุมเช่นกัน ผมเคยไปกับลุงสมัยแตกหนุ่มแต่แค่เดินผ่านเท่านั้นไม่ได้ไปรบกวนโป่ง ผมว่าเราเปลี่ยนแผนการล่าสัตว์ใหญ่มาหิงสากันดีกว่า แถวนี้รอยก็ชุกชุมอย่าไปที่โป่งใหญ่กันเลยครับ ผมกลัวจะเจอเรื่องไม่ดี ผานมืดพูดไปสีหน้าก็กังวลไปเพราะตนเองก็ไม่อยากจะเข้าไปเหยียบเช่นกัน นัดที่พอได้ข้อมูลด้วยความโลภจึงได้พูดจาเชิงต่อว่าผานมืดออกไป แล้วถ้าไม่อยากให้เข้าไปแล้วจะมาเล่าให้ฟังทำไมเงินค่าจ้างก็รับไปแล้วพาพวกผมไปเถอะพานอีกอย่างหากมีทองจริงๆพานก็ได้ส่วนแบ่งอยู่แล้วเหมือนกับทองที่เจอในขี้กระทิงตอนแรกพวกผมไม่มีใครแย้งพาน พาผมไปเถอะพานอย่าขัดผมเลย ผานมืดเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะตอบไปว่า เอาล่ะครับผมจะพาไปก็ได้แต่ต้องฟังผมทุกอย่างถ้าไปถึงที่นั่นอย่าขัดผมเป็นอันขาด เมื่อตกลงที่จะไปที่โป่งใหญ่กันแล้วเวลาที่เหลืออีกครึ่งวันนี้จึงต้องรีบเดินทางเข้าสู่ดอยผาเมย การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากซึ่งไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังหวังนั้นมันจะมีโอกาสได้พบเจอหรือไม่ เดินทางไปราวสามชั่วโมงขึ้นเขาลงห้วยสลับกันไป จนเวลาของการเดินทางใกล้หมดลง ซึ่งตอนนี้ผานมืดได้พาทีมล่าทองมาถึงเขตป่าดอยผาเมยแล้ว เมื่อมาถึงเขตป่าดอยผาเมยฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีเมฆขึมบดบังดวงอาทิตย์จนแสงร่วงโรยลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่เพิ่งบ่ายแก่ๆเท่านั้นแต่ในป่ากลับมืดราวกับยามโผเพ เอ๊ะ ทำไมมันมืดเร็วจังวะพานมืด หรือว่าพายุจะมา ฝนจะตกหรือเปล่า คำเผย ลูกน้องคนติดตามของกาย ถามขึ้นด้วยความสงสัย ผานมืดหยุดยืนกลางทาง กวาดสายตามองไปรอบๆ เหมือนกำลังฟังบางอย่าง ก่อนเอ่ยเสียงขรึม คงไม่ใช่พายุหรอก อาจเป็นเพราะต้นไม้สูงเยอะ กิ่งใบจึงบังแสงอาทิตย์นะ แต่ป่าตรงนี้มันเงียบเกินไป ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลิง แม้แต่เสียงแมลงก็หายไปหมด มันผิดธรรมชาติมากๆ หลังจากที่พานมืดพูด ทุกคนชะงัก หันมามองหน้ากันด้วยความกังวล ยิ่งคิดก็ยิ่งน่าขนลุก เพราะในป่าลึกปกติแล้ว เสียงสัตว์ต้องดังละงมไม่ขาดสาย แต่นี่กลับเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดเจน ขบวนล่าทองเดินทางจนใกล้ตะวันลับฟ้า แสงลำไลลอดเข้ามาตามพุ่มไม้ ราวกับเป็นแสงสุดท้ายของวัน ผ่านมืดหยุดเดิน ผางฉีไปที่ลานลาบเล็กๆริมห้วยน้ำใส เราพักที่นี่เถอะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงฟ้าก็มืดสนิท เดินต่อไปมีแต่เสียงกันครับ หลังจากที่พานมืดหาจุดพักได้ ทุกคนจึงช่วยกันกางเต็นท์ หาฟืนก่อไฟ และหุงอาหารง่ายๆ ผานมืดได้แบ่งข้าวปลาอาหารไปถวายเจ้าป่าเจ้าเขา ตามพิธีกรรมของพรานป่า ก่อนจะบอกให้ทีมล่าทองจัดการอาหารได้ เสียงหัวเราะของพวกชายหนุ่มดังแข่งกับเสียงไฟแตกเปี้ยๆในความมืด ไม่นาน เก่ง หมาน เพียบ และจอก ลูกน้องของนัดทั้งสี่คน ก็ควักขวดน้ำพลาสติกใส ที่บรรจุเหล้าต้มที่เตรียมมาด้วยออกมา กระดกใส่ปากกันเสียงดังก๊อกก๊อกจนหน้าแดง เมื่อเริ่มมืดเข้า ทั้งสี่คนนั้นก็ยังนั่งกระดกเหล้าต้มหนักขึ้น จนมีบางคนเริ่มพูดจาเลอะเทอะ พวกเอ็งว่าไหม ที่พานมืดบอก โป่งใหญ่ผีมันเยอะ ข้าบอกเลย ข้าไม่กลัวหรอก ถ้ามีสายแร่ทองคำจริงๆ ต่อให้มีผี ข้าก็จะยิงให้ตายอีกรอบ ถ้าเจอทองจริงๆ จะเจอผีอะไรข้าก็ไม่กลัว ข้าจะเอาทองกลับให้ได้ ด้วยความเมา เก่งจึงพูดออกมาโดยที่ไม่ได้คิด ผีมันก็แค่วิญญาณ อีกอย่างพวกมันเคยเห็นไหมวะ มีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เจ้านายเราก็คงไม่เชื่อหรอกว่าไหม หมานพูดเสริมคำพูดของเก่งขึ้นมา ด้วยความคึกขนอง ผ่านมืดที่ฟังอยู่นานแล้ว อดไม่ได้ที่จะกล่าวเตือน พวกเอ็งไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เขา ขนาดไฟที่จับต้องไม่ได้ เอ็งเอามือไปโดนก็ยังร้อน อากาศที่มองไม่เห็น เอ็งก็ยังสัมผัสได้ แล้วพวกเอ็งสี่คน คิดว่าของที่ตาพวกเอ็งไม่เห็น มันจะไม่มีจริงอย่างนั้นหรือ ในฐานะที่ข้าผ่านประสบการณ์เหล่านี้มามากพอสมควร และข้าเองก็อยู่มาเกือบครึ่งร้อยแล้ว หากพวกเอ็งยังไม่หยุดพูดลบหลู่สิ่งเหล่านั้น ระวังพวกเอ็งจะเจอดี ผานมืดพูดจบจึงได้เอายาเส้นมามวนกับใบตองแห้งจุดไฟ แล้วอัดควันเข้าปอดพางถอนหายใจลึกก่อนจะเอาย่ามเล็กๆในกระเป๋าเป้ออกมาสะพายแนบตัวไว้ ส่วนพวกลูกน้องทั้งสี่ของนัดต่างก็ไม่พอใจพานมืดที่มายุ่งวุ่นวายกับตน เวลาเริ่มดึกลงเสียงลมพัดเริ่มนิ่ง คำเผยได้ลุกมานั่งข้างกายเจ้านายของตนคุยกันจิปาถะอยู่พักหนึ่งก็ลุกไปผูกเปผ้าใบนอน พรานมืดที่เห็นว่าพวกสี่คนนั้นยังไม่นอนกันพรานมืดจึงลุกไปนอนเปพักสายตาสักสองชั่วโมงค่อยลุกมาอยู่ยาม กายนัดคำเผยและพรานมืดต่างพากันพักผ่อนเพราะอ่อนล้ามีเพียงสี่คนนั้นที่ยังไม่หลับไม่นอน เวลาผ่านไป เพียบกับจอกได้เข้านอนในเต็นท์ส่วนเก่งกับหมานนั้นเมาเอามากจึงพากันนอนข้างกองไฟซะเลย ดึกสงัดที่ไร้เสียงสนทนากันแล้ว จู่ๆกับมีร่างวิญญาณสาวร่างหนึ่งที่ใส่ชุดไทยโบราณหน้าตาสะสวยเดินมาทางด้านที่เก่งกับหมานนอนอยู่ก่อนจะกลายร่างเป็นหญิงสาวชาวบ้าน เดินไปกระซิบข้างหูของเก่ง พี่จ๋า พี่ช่วยฉันด้วยฉันหนาวเหลือเกิน เก่งที่กำลังนอนอยู่ก็เกิดความรู้สึกเหมือนมีผู้หญิงมาเรียก จึงได้ค่อยๆลืมตาขึ้นเก่งถึงกับต้องนั่งตะลึงเพราะนางนั้นงดงามเหลือเกินด้วยที่ยังเมาตาลอยผ้ามัวเขาเห็นหญิงสาวในชุดบ้านๆผมยาวสยายใบหน้าขาวซีดแต่สวยหยาดเยิ้มกำลังย่อตัวลงกระซิบข้างหูอีกครั้ง บ้านน้องอยู่เหนือจากตรงนี้ขึ้นไป น้องมาเก็บผักป่าจนมืดค่ำไม่กล้าเดินกลับบ้านคนเดียวพี่ชายช่วยไปส่งได้ไหม หญิงสาวพูดไป มือของนางก็ลูบไล้ตัวของเก่งไป จนทำให้เก่งรู้สึกเคลิบเขิม กลิ่นหอมเย็นๆขายดอกไม้ป่าลอยอบอวนอยู่รอบกายทำให้เก่งแทบลืมสติ เขาพยุงตัวลุกขึ้นอย่างงุนงงตาผ้าแต่ก็ยังจับจ้องใบหน้าของนางไม่วางตา เองเองเป็นใครวะสวยมากเลยแล้วมาคนเดียวเหรอ เก่งถามออกไปอย่างละล่ำละลัก ข้าก็บอกท่านไปแล้วว่าข้ามาเก็บผักป่าเก็บจนเพลินไปหน่อยจนมืดค่ำทำให้มองไม่เห็นทาง พี่ท่านช่วยไปส่งข้าหน่อยเถิด ถ้าท่านไปส่งข้าที่บ้านข้าจะยอมมอบกายให้เป็นสิ่งตอบแทน เก่งที่ตอนนี้ขาดสติเพราะเมาสุรา พอได้ยินว่าหญิงสาวจะมอบกายให้จึงตอบตกลงจะพานางไปส่งบ้าน โดยเก่งลืมไปว่าที่นี่คือป่าลึกจะไปมีบ้านคนได้อย่างไร อาการตอนนี้ของเก่งเหมือนกับโดนมนต์สะกด นางพูดอะไรก็ฟังไปหมด และได้ตอบตกลงไปส่งนางในที่สุด ถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวพี่จะไปส่งเอง สิ้นบทสนทนาของเก่ง หญิงสาวผู้นั้นก็จูงมือเก่งเดินเข้าไปในความมืด หมานที่จู่ๆตื่นขึ้นมาพอดีเห็นเก่งกำลังเดินออกจากแคมป์ไปจึงได้เอ่ยถามขึ้น ไอ้เก่งเอ็งจะไปไหนวะอ้าวเมาแล้วอย่าเพิ่งเดินเพ่นพ่านสิวะ หมานพยายามจะลุกขึ้นแต่ร่างกลับหนักอึ้งราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกดไหล่เขาไว้ เขาฝืนลุกไม่ไหว ได้แต่เหลือบมองตามเงานั้นจนลับสายตา ด้านเก่งเขาเดินตามนางไปเรื่อยๆในหัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบหวานๆร่างของหญิงสาวข้างหน้าดูระยิบระยับเหมือนรอบล้อมด้วยแสงจันทร์ทั้งที่ฟ้าถูกเมฆบดบังจนมืดสนิททุกทิศ ไม่รู้ว่าเดินไปไกลแค่ไหนรู้เพียงว่าความมืดรอบตัวเริ่มกลายเป็นสีเทาหม่นขายหมอกหนาทึบ คู่หนึ่งหญิงสาวก็หยุดยืนหันหน้ากลับมาใบหน้านั้นไม่ใช่ความงามอีกต่อไป กลับเป็นสีเขียวค้ำดวงตาอาฆาต ริมฝีปากเสยยาวถึงแก้ม เก่งเห็นเช่นนั้นก็ตกใจอย่างมากแต่ก่อนที่เก่งจะทันร้องเสียงหวานก็กลายเป็นเสียงแหลมเสียดแก้วหูพูดออกมา ข้าอยู่ข้างๆกับที่พักของพวกเจ้าข้าได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเจ้าพูดอยากเจอนักไม่ใช่หรือไอ้สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ข้าจะให้เจ้าได้ไปลองเป็นวิญญาณดูเจ้าจะได้พิสูจน์ดูให้สาแก่ใจ พูดจบนางตะเคียนตนนั้นก็ค่อยๆเดินเข้าหาเก่ง เก่งทั้งขอร้องขอความเมตตาแต่ก็ไม่เป็นผล พลายตะเคียนตนนั้นได้ต้อนเก่งไปที่หน้าผาสูงที่ด้านล่างเต็มไปด้วยก้อนหินและกิ่งไม้ เมื่อเดินต้อนเก่งไปในจุดที่มันต้องการแล้ว มันจึงหายตัวแล้วไปโผล่ต่อหน้าเก่งด้วยสภาพที่สยดสยอง ด้วยความตกใจทำให้เก่งหงายหลังเสียหลักตกลงหน้าผานั้นทันที เสียงร้องจากความตกใจของเก่งดังกังวานขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะมีเสียงร่างกระแทกพื้นดังตุบ ร่างของเก่งตกลงกระแทกกับตอไม้แห้งด้านล่างจนทำให้เอวหักไส้แตกทะลักออกมาตายคาที่ พายตะเคียนเห็นว่าบรรลุในสิ่งที่ต้องการแล้ว นางจึงค่อยๆเลือนหายไปกับความมืด ทางด้านแคมป์พักแรมตอนนี้หมานเพิ่งสะดุ้งตื่นเต็มตารู้สึกขนลุกเกลียวทั้งตัวแต่เมื่อหันไปมองข้างๆกลับไม่เห็นเงาเก่งอีกต่อไปแล้ว พบแต่เพียงคนอื่นที่นอนหลับพักผ่อนอยู่ หมานรู้สึกกลัวและเป็นกังวลอย่างมากพอเก่งหายไปจึงทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งนิ่งเรียกสติของตนกลับมา เวลาตีหนึ่งลมหนาวจากดอยผาเมยพัดวูบวาบเสียงเสือโคร่งกระหึ่มอยู่ไกลๆในความมืด ผานมืดสะดุ้งจากการงีบเขาลุกขึ้นมานั่งหยิบปืนลูกซองเดี่ยวเบลเยียมมาถือไว้ แล้วพยายามเพ่งมองรอบๆแคมป์ สายตาสะดุดเข้ากับร่างของหมานที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างกองไฟ ไฟนั้นมอดลงเหลือเพียงถ่านแดงๆแตกเปียๆเล็กน้อย แสงสลัวส่องให้เห็นใบหน้าของหมานที่ซีดเผือด เหงื่อผุดเต็มขมับเหมือนคนกำลังเครียดหนัก เอ็งเป็นอะไรวะไอ้หมานแล้วไอ้เก่งมันหายไปไหน ผานมืดถามขึ้นด้วยความสงสัยหมานพอได้ยินก็หันไปมองผานมืดก่อนจะตอบกลับไปว่า ไอ้เก่งมันเดินเข้าป่าไปยังไม่กลับมาเลยพาน ผานมืดพอรู้คำตอบก็ตวาดไอ้หมานออกไป ก็แล้วทำไมเอ็งไม่ห้ามมันไว้นั่งอยู่ด้วยกันแท้ๆ ผมก็อยากจะห้ามอยู่หรอกครับแต่ไม่รู้เพราะอะไรผมขยับตัวไม่ได้พยายามจะตะโกนห้ามก็ตะโกนไม่ออก เหมือนกับมีอะไรมากดตัวและปิดเสียงผมไว้ ผานมืดฟังดูจากคำพูดหมานแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้เก่งมันโดนเล่นงานเข้าแล้วด้วยเสียงเอะอะโวยวายคนที่เหลือจึงพากันลุกมาดูและได้สอบถามหมานถึงเรื่องที่เกิดขึ้น จนได้คำตอบเดียวกับพานมืด เอาอย่างไรดีพานจะออกไปตามหามันตอนนี้ไหม กายถามความคิดเห็นออกไป กลางคืนแบบนี้ถ้าเราออกไปมันเสี่ยงมาก ยิ่งเมื่อตะกี้มีเสียงเสือโคร่งคำรามอยู่ไกลๆ ถ้าให้ดีรอเช้าก่อนดีกว่าครับ คุณนัทคิดว่าอย่างไรครับ ผานมืดได้หันไปถามความคิดเห็นของนัทต่อเพราะคนที่หายตัวไปเป็นหนึ่งในลูกน้องของนัท นัทที่ยืนฟังอยู่จึงได้กล่าวกลับไปว่า เอาตามที่ผานมืดว่าแล้วกันใครบอกมันออกไปจากแคมป์เอง ด้วยคำพูดที่ไม่แยแสลูกน้องของตนทำให้กายหันไปมองนัทด้วยความแปลกใจว่าทำไมนัทถึงพูดออกมาแบบนี้ จากการละหลวมเรื่องเฝ้าระวังภัยครึ่งคืนต่อไปนี้ผานมืดจึงเข้มงวดขึ้น โดยตนจะอยู่ยามกับคำเผยจนเช้า คืนนั้นหลังจากเสียงสนทนาเงียบลงความเงียบงันก็ปกคลุมทั่วแคมป์เหลือเพียงเสียงไฟที่แตกเปี้ยๆกับเสียงจิ้งหรีดเลไรที่ขับขานท่ามกลางความมืดมิด ผานมืดนั่งพันยาเส้นอยู่เงียบๆดวงตาจับจ้องไปที่เงาป่ารอบด้านไม่วางตา ข้างกายมีนายคำเผยที่ข่มตาไม่ลงนั่งกุมปืนลูกซองห้านัดวินเชสเตอร์ไว้แน่น เวลาค่อยๆเคลื่อนไปทีละชั่วโมงความอึดอัดเหมือนถูกกดทับในบรรยากาศทำให้เสียงทุกอย่างฟังชัดขึ้นกว่าปกติ แม้แต่เสียงไม้หักในป่าที่ปกติผานมืดไม่ใส่ใจ คราวนี้กลับทำให้เขาหันขวับไปมองแทบทุกครั้ง ทั้งสองนั่งคุยกันเบาๆจีปาถะกันไปเพื่อไม่ให้เผลองีบหลับกัน พาน ข้าว่าตอนนี้ไอ้เก่งมันคงไม่รอดแล้วใช่ไหมพาน คำเผยกระซิบถามเบาๆ ข้าก็ไม่อยากพูดตรงๆ แต่ถ้าตามที่ไอ้มันเล่า ไอ้เก่งมันโดนของแรงเข้าแล้ว ของแบบนี้ต่อให้ตามหาทั้งคืนก็หาไม่เจอหรอก มีแต่จะเจอสิ่งที่เอาตัวมันไปแทน ผานมืดได้ตอบกลับไปอย่างเบาๆเช่นกัน คุยกันไปคุยกันมา ผานมืดดันถูกชะตากับคำเผย ผานมืดจึงได้หลวงเข้าไปในถุงย่ามของตน ก่อนจะเอาสร้อยบางอย่างที่มีลูกกลมๆที่ถักด้วยเส้นด้ายหุ้มไว้ เอายื่นให้กับคำเผย ข้าเห็นว่าเอ็งซื่อๆ พูดจามีสัมมาคารวะ อยู่ด้วยแล้วถูกชะตา นี่เป็นเบี้ยแก้ เอ็งเอาห้อยคอไว้ เพื่อเจอภัยแปลกๆ อาจพาเอ็งรอดชีวิตได้ คำเผยมองหน้าพรานมืดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะยกมือไหว้ รับเอาเบี้ยแก้มาห้อยคอตนเองไว้ และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ วิดีโอนี้แอดมินสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้ฟังในขณะทำงาน ขณะขับรถ และขณะนอนหลับพักผ่อน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube โอตีคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ